สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของวันที่เราสัมภาษณ์น้องนะคะรอบ Portfolio นะคะ ในปี หกสิบแปด นั่นเองก็ถามว่ามันคึกคืนแล้วก็ enjoy สนุกขนาดไหนนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศข้างหลังกันเลยค่ะนี่ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆกันนิดนึงเนาะว่า อันนี้ก็คือเตรียมตัวใช่ไหมเอ่ยที่จะเข้าห้องสัมภาษณ์รู้สึกยังไงบ้าง อ๋อนี่สัมภาษณ์แล้วสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมเป็นไหนไหนลองไหนลองพูดสิตื่นเต้นหรือยังหรือว่าหายละหายแล้วตื่นยังตื่นเต้นอยู่
ก็ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่
แต่ว่าอาจารย์เป็นกันเอง friendly ดี
ไหนบอกแล้ว
ใจดีค่ะใจดี
สาขาเรา friendly กันหมดนะคะ ก็อยู่กันแบบครอบครัวเนาะ
ใช
เออ
่
ครอบครัวค่ะ ครอบครัวที่รักกันดี ต่อไปไหนใครยังไม่สัมภาษณ์นู่นใช่ไหมเป็นไงไหน น้องชื่ออะไรนะน้องต้า น้องต้าคะเป็นยังไงบ้างคะยังไม่ทันได้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
จริงเปล่า
จริงครับ
แล้วทำไมถึงมาเรียนสาขานี้คะ
อยากเฟี้ยวครับเฟี้ยวครับเฟี้ยวครับ
เดี๋ยว ซึ่งอยากเฟียวนี้เป็นเมนหลักของสาขาเรานะคะ ใช่ไหมคะ
ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวมาอยู่ก่อนเดี๋ยวมาอยู่ก่อนเดี๋ยวมาอยู่ก่อนนะคะ ก็ก็จะเป็นมูนะคะในช่วงนี้ที่แบบว่าน้องๆก็เริ่มจะ relax กันแล้วเนาะก็นะคะ นี่โปรไฟล์ค่ะทุกคนหันไปดูนั่น น้องๆก็จะได้ถ่ายสตูนี้มีรูปกลับบ้านกันไปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นชมสักหน่อย ลูกสาวสวยเนาะอะไรอย่างเงี้ยถูกต้อง
โอเค
อ่า อันนี้มาจากที่ไหนเอ่ย
วัฒโนครับ
วัฒโนอ๋อใกล้ๆนี่เอง ออกสวนดอกไปถึงเลยเนาะ
ใช่
โอเค ก็ไม่ไกลมากตื่นเช้าไหมเช้านี้
หกโมงครึ่งครับ
หกโมงครึ่งโหตื่นก่อนพี่อีก <laughs> ก็เฮฮากันไปแล้วได้สัมภาษณ์หรือยังเอ่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ย
สัมภาษณ์แล้วครับผม สบายครับ
สบายเนาะชิลใช่ไหมอาจารย์เป็นไงน่ารักไหม
ครูเป็นกันเองครับ
กันเองเห็นไหมคะต่อไปน้องมาจากเรียนอะไรเอ่ย
มาจากเทพศิรินทร์ร่มเกล้าครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ภาคกลางกรุงเทพเลยครับ
เอ้ยเป็นเด็กกรุงเทพนะคะส่งตรงมาจากภาคกลางสสัมภาษณ์หรือยัง
ยังครับ
ยังตื่นเต้นไหม
ไม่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 ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่โอ้
ชื่อชื่อทีมครับ
มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
มาจากพิทยาลัยจังหวัดแพร่
อ้าวคนบ้านเดียวกันเอ้า พี่มาจากนารีรัตน์นะ
นี่นะครับ
ใช่พี่เป็นเด็กนารีรัตน์นะ ดีใจที่ได้รู้จักน้องพิริยาลัยนะคะเพิ่งแข่งกีฬาสีไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมพวกเราอะ
ครับ ใช่อะผม
ปีนี้ไม่มีแข่งเนาะสตรงสแตนไม่ตีกันแล้วพีนี้นารีโอเค เป็นไงบ้างสัมภาษณ์หรือยัง
เอ่อผ่อนคลายกว่าที่คิดอะ
ผ่อนคลายกว่าที่คิดอาจารย์ใจดี
ครับ ครับเป็นกันเอง
เป็นกันเอง บอกแล้ว เป็นกันเองทุกคนจะไม่เป็นกันเองได้ยังไง ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะสี่ปีแล้วเหนื่อยไหมคะ
ครับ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 